เปิดกลโกงรูปแบบใหม่นะครับ อ้างเป็นคนจีนหาแฟนไทย แล้วก็เสนอเงินเป็นแสนต่อเดือนเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมดิวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย PBS มาเตือนภัยให้ฟังนะครับ ก็ต้องบอกว่าข่าวนี้นะฮะชื่นชมตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพราะว่าได้เบาะแสแล้วก็จับกุมผู้ก่อเหตุได้ คือที่แม่สอดครับอ้างว่าจะให้เดือนละ 350,000 บาท ไม่รวมค่าช้อปปิ้งนะฮะผู้ชายสูง 176เซนติเมตรหนัก 85 กิโลกรัมบอกหล่อมากขาวตี๋อายุน้อย หาแฟนอายุไม่เกิน 30 ปี ผิวขาวว่าอย่างนั้น โดยที่ชายหนุ่มจีนเนี่ยโพสต์หาแฟนคนไทยในแพลตฟอร์ม TikTok อย่างนี้นะฮะ หากว่าเพื่อนๆเจออะไรแบบนี้ห้ามกดเข้าไปอย่างเด็ดขาดครับ สืบเนื่องจากทางด้านตำรวจนครบาลครับแล้วก็ PCT 5 นะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองตระหนักคิด นะข้อความข้างต้นอีกครั้งหนึ่งเงื่อนไขให้เงินคือดีมาก ดีเกินความเป็นจริงหรือเปล่า และก็โปรไฟล์ดีแบบนี้เนี่ยเขาจำเป็นต้องมาโพสต์หาแฟนในออนไลน์จริง ๆ หรือเปล่า ถูกต้องแล้วครับเพื่อนๆครับนี่คือกลโกงรูปแบบใหม่นะฮะซึ่งกำลังระบาดในแพลตฟอร์ม TikTok อ้างว่าเป็นคนจีนหาแฟนไทย สัญญาจะให้เงินใช้ฟรีเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสน สุดท้ายคือหลอกให้รักแล้วก็ให้เราเนี่ยไปทำงานสีเทานะฮะหรือที่เรียกว่า romance scam หากว่าเราหลงเชื่อตามโพสต์ประกาศหาแฟนพวกนี้นะครับเราจะถูกหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับทุนจีนสีเทาครับในโซนเมืองใหม่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเอง แล้วก็จะถูกกักขังไม่ให้กลับไทย หรือว่าถูกหลอกให้ไปเป็นนอมินีของธุรกิจสีเทา หากเราไม่ทำตามนะครับก็จะมีการลงโทษในหลากหลายรูปแบบรวมถึงการทำร้ายร่างกายด้วย กลุ่มจีนเทาพวกนี้เนี่ยจะหากินบนความสิ้นหวังความไม่รู้ของคนครับโดยใช้ความรัก ความโลภความหลงเป็นตัวล่อ ซึ่งสืบนครบาลและก็ PCT 5เนี่ยเตือนภัยนะครับกลโกงรูปแบบใหม่นี้ นะฮะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อด้วยความห่วงใยจากใจจริงว่าอย่างนั้นนะครับก็ชวนติดตามฮะเพื่อนๆฮะในการสถานีประชาชนไทย PBS กฎหมายเลข3 14:05 นจนถึงเวลา 15 นาฬิกาแล้วก็ช่วยกันส่งต่อคลิปนี้เพื่อเป็นการเตือนภัยผู้คนด้วยนะครับ